สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ คุณเคยหรือไม่ที่บางครั้ง คุณอาจมีคำถามหนึ่งอยู่ในใจ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและยากต่อการค้นหาคำตอบ คำถามนี้คือ ฉันเกิดมาเพื่ออะไร หรือทำไมชีวิตของฉันต้องมาอยู่จุดนี้ คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ไม่ได้เกิดจากการคิดของสมอง แต่เป็นคำถามที่เกิดจากหัวใจของคุณ คำถามที่เชื้อเชิญให้คุณค้นหา จุดประสงค์ของการมาเกิด จุดประสงค์ตั้งต้นของคุณ จุดประสงค์ที่คุณอาจลืมไปแล้ว ด้วยความเป็นมนุษย์ของเรา การที่มนุษย์ถูกโปรแกรมให้ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่อยู่ในท้องมารดา ถือเป็นการเตรียมพร้อมให้มนุษย์สามารถเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ในโลกมิติที่3ด้วยความบริสุทธิ์ และไร้ซึ่งภาระจากความทรงจำในอดีต การลืมเป็นการมอบเสรีภาพให้มนุษย์ได้เดินทางและเรียนรู้จากประสบการณ์ในปัจจุบัน พร้อมทั้งสร้างพลังงานใหม่ๆ ตามที่ตนเองต้องการ ในแนวทางที่จักรวาลช่วยดึงดูดมาสู่ชีวิตของพวกเรา จิตวิญญาณเลือกที่จะมาเกิดในร่างมนุษย์ เพื่อเรียนรู้บทเรียนบางอย่างที่มีความสำคัญสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ และเพื่อการพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น จิตวิญญาณต้องการให้การเดินทางในร่างกายของมนุษย์ เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่ได้รับการคาดหวังหรือถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า การเริ่มต้นใหม่ช่วยให้มนุษย์มีโอกาสในการสร้างชีวิตของตนเอง โดยไม่ได้ถูกหล่อหลอม หรือถูกผูกมัดไว้ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ตามแนวคิดของโลกแห่งจิตวิญญาณและกฎแรงดึงดูด การที่มนุษย์ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆ เป็นการมอบเสรีภาพในการเลือกทางเดินชีวิตของตนเอง การลืมทำให้มนุษย์สามารถสร้างและดึงดูดประสบการณ์ใหม่ๆ ตามที่ต้องการ และเรียนรู้จากการกระทำและการเลือกในชีวิตของเราเอง ในแนวคิดของโลกแห่งจิตวิญญาณ จุดประสงค์ของชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จทางวัตถุ ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือทรัพย์สิน หากแต่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของจิตวิญญาณ เพื่อเรียนรู้ที่จะเติบโต และจดจำวัตถุประสงค์ในการมาของเรา เพื่อการกลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าของจักรวาล จุดประสงค์ของชีวิต หรือที่เรียกว่า Life Purpose คือหัวใจของการเดินทางในโลกแห่งกายภาพและพลังงาน จิตวิญญาณของเรามีจุดประสงค์ที่แน่นอนก่อนการมาเกิด และใช้กฎแรงดึงดูดเป็นกลไกที่สำคัญในการปรับเส้นทาง และสร้างสรรค์ชีวิตให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ Life Purpose คือการรวมพลังระหว่างจิตวิญญาณและความคิดสร้างสรรค์ในโลกทางกายภาพ จิตวิญญาณบอกว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร กฎแรงดึงดูดช่วยให้เราสร้างสิ่งนั้นให้เป็นจริง คุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง และทุกก้าวที่คุณเดินบนเส้นทางนี้ คือการแสดงออกถึงจุดประสงค์ของชีวิตในแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณเอง จุดประสงค์ของชีวิต มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในตำรา หรือเขียนไว้ในโชคชะตา แต่มันซ่อนอยู่ในทุกสิ่งที่คุณเลือกทำ ทุกสิ่งที่คุณรู้สึก และทุกสิ่งที่คุณเป็น ให้คุณลองนึกถึงต้นไม้ ต้นไม้ไม่เคยถามตัวเองว่า ฉันมีไว้เพื่ออะไร มันแค่เติบโต แตกกิ่งก้านให้ร่มเงาและให้ดอกผล และนี่แหละ คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน แต่สำหรับมนุษย์ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษ เรามีอิสระที่จะเลือก มีหัวใจที่จะสัมผัส และมีจิตวิญญาณที่จะจดจำ จุดประสงค์ของคุณอาจไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันอาจเป็นเพียงแค่การที่ได้ทำให้ใครบางคนยิ้ม หรือเติมเต็มโลกใบนี้ด้วยความรักในแบบของคุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อทำงาน หาเงิน หรือสะสมสิ่งของ แต่คุณมาที่นี่ บนโลกใบนี้เพื่อเรียนรู้ เพื่อเติบโต เพื่อรัก และเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในแบบที่คุณเป็น แต่การค้นหาจุดประสงค์ของการเกิดมา มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบร้อน มันเหมือนการเดินป่า คุณไม่จำเป็นต้องเห็นยอดเขาเสมอ เพียงแค่เดินตามเส้นทาง ฟังเสียงลม และสังเกตดอกไม้ข้างทาง จุดประสงค์ของชีวิต มันคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ทุกลมหายใจของคุณ ทุกความรู้สึก ทุกความคิด มันคือส่วนหนึ่งของจุดประสงค์ที่คุณกำลังสร้างขึ้นเอง และเมื่อถึงวันหนึ่ง คุณจะมองกลับมา แล้วคุณจะรู้ว่า ทุกสิ่งที่คุณเป็น และที่คุณทำ มันคือคำตอบของคำถามที่คุณเคยถามไว้ในตอนแรก คุณไม่ได้มาเกิดเพียงเพื่อมีชีวิต แต่เพื่อใช้ชีวิต และทุกชีวิตมีจุดประสงค์ รวมถึงชีวิตของคุณด้วย ค้นหาตัวตนของคุณ ค้นหาจุดประสงค์ของคุณ และจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ว่า ทำไมคุณถึงได้มาอยู่ตรงนี้ ชีวิตบนโลกใบนี้ถูกมองว่าเป็นโรงเรียนแห่งจิตวิญญาณ เราเลือกที่จะมาเกิดเพื่อเรียนรู้บทเรียนเฉพาะที่จำเป็นสำหรับการเติบโต เช่น ความรัก การให้อภัย ความกล้าหาญ หรือความเมตตา เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งดีและร้าย เปรียบเสมือนบทเรียนที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราบรรลุจุดประสงค์นั้นๆ ตัวอย่างเช่น หากเราเคยทำร้ายผู้อื่นในอดีตชาติ ชีวิตนี้เราอาจต้องเรียนรู้ความเจ็บปวด เพื่อให้เข้าใจถึงผลกระทบของการกระทำ ในโลกแห่งจิตวิญญาณเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนคือแสงสว่าง ที่แยกออกมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน นั่นคือ พลังต้นกำเนิด หรือ Source หรือ Divine Energy การมาเกิดในแต่ละชีวิต คือโอกาสในการค้นพบตัวตนที่แท้จริง และแสดงออกถึงพลังที่สร้างสรรค์ของเรา เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นเหมือนใคร แต่เพื่อเป็นตัวเราเองในแบบที่ดีที่สุด จุดประสงค์ของชีวิตในเชิงจิตวิญญาณ มักเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงกับผู้อื่น ซึ่งได้แก่ การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การให้และรับพลังงานแห่งความรัก การเป็นส่วนหนึ่งของความสมดุลระหว่างตนเอง สังคม และธรรมชาติ ในมิติที่ลึกซึ้ง การเชื่อมโยงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในระดับทางกายภาพ แต่รวมถึงในระดับพลังงานและจิตวิญญาณ โลกแห่งจิตวิญญาณมองว่า ชีวิตของเราไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเราเพียงอย่างเดียว แต่การที่เราได้รับใช้และให้ความช่วยเหลือผู้อื่น คืออีกหนทางหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มจุดประสงค์ของเรา สิ่งที่เราสร้างหรือทำเพื่อโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเพียงใด ล้วนเป็นพลังงานที่ส่งเสริมความสมดุลในจักรวาล จุดประสงค์สูงสุดของทุกชีวิต คือ การตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เมื่อจิตวิญญาณเติบโตถึงจุดหนึ่ง เราจะเข้าใจว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างตัวเราและทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งคือพลังงานเดียวกัน การกลับคืนสู่ความเป็นนิรันดร์ไม่ใช่การจบ แต่เป็นการรวมกลับสู่แหล่งกำเนิด ซึ่งเป็นสถานะของความสมบูรณ์แบบ และการหลอมรวมกับพลังงานบริสุทธิ์ที่เป็นแก่นแท้ของจักรวาล การตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล คือ การเชื่อมโยงตัวเราเข้ากับพลังงานแห่งจักรวาลที่ไร้ขอบเขต เป็นการกลับสู่แหล่งกำเนิดที่เต็มไปด้วยความรัก ความสงบ และความสมบูรณ์แบบ กระบวนการนี้ช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากความแปลกแยก และเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอันยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่า ชีวิต โลกแห่งจิตวิญญาณมองว่า จักรวาลเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณมนุษย์ หรือสรรพสิ่งทั้งหลาย ก่อนที่จิตวิญญาณจะเข้าสู่ร่างมนุษย์ เราเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่ไร้ขอบเขต ไร้รูปร่าง แต่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความสมบูรณ์แบบ การกลับสู่แหล่งกำเนิดไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของชีวิต แต่หมายถึงการกลับไปสู่สภาวะของการรู้ ว่าเราคือจักรวาล และจักรวาลก็คือเรา การกลับสู่แหล่งกำเนิดในแนวคิดของจิตวิญญาณ คือ การเชื่อมโยงกับพลังงานบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเรา ซึ่งเป็นพลังงานเดียวกันกับจักรวาล มนุษย์ไม่ได้สูญเสียการเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิด แต่ถูกหลงลืมในระหว่างการเดินทางของชีวิต การตระหนักรู้นี้จึงไม่ใช่การค้นหา แต่เป็นการจำได้ว่าเราเป็นใคร แหล่งกำเนิดไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราเสมอ และเราสามารถสัมผัสได้ เมื่อเรากลับมาสู่จิตใจที่สงบและเปิดกว้าง เมื่อมนุษย์ตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จะเกิดความรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง และเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ความกลัว ความขัดแย้ง และความรู้สึกแปลกแยกจะลดลง เนื่องจากเราเข้าใจว่าทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ยิ่งใหญ่กว่า เราจะเริ่มมองโลกด้วยความรักแบบไม่มีเงื่อนไข และยอมรับในสิ่งที่เป็นไปด้วยจิตใจที่สงบ จุดประสงค์ของชีวิต คือหัวใจของการเดินทางในโลกแห่งกายภาพและพลังงาน จิตวิญญาณของเรามีจุดประสงค์ที่แน่นอนก่อนการมาเกิด และการใช้กฎแรงดึงดูดเป็นกลไกที่สำคัญ ในการปรับเส้นทางและสร้างสรรค์ชีวิตให้ตรงกับเป้าหมายที่คุณได้ตั้งไว้ จิตวิญญาณไม่ได้เกิดมาโดยไร้จุดมุ่งหมาย ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า จุดประสงค์ของชีวิตถูกออกแบบเพื่อเรียนรู้บทเรียนเฉพาะ เช่น การเอาชนะความกลัว หรือการรักตัวเอง บางคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้าง เช่น ศิลปิน นักเขียน หรือผู้ประกอบการ บางคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้เยียวยา เช่น แพทย์ ครู หรือผู้นำทางจิตวิญญาณ บางคนอาจมาเพื่อเรียนรู้ความท้าทาย เช่น การเกิดในครอบครัวที่ยากลำบาก หรือสภาวะที่ต้องเผชิญความสูญเสีย โลกแห่งจิตวิญญาณมองว่า ชีวิตคือการเรียนรู้ การหลอมรวมตัวตนเข้ากับพลังแห่งความรัก และการให้อภัย เมื่อเราเข้าใจว่า เราคือส่วนหนึ่งของจักรวาล ความรู้สึกแบ่งแยกระหว่างตัวเราและโลกภายนอกจะหายไป หากจุดประสงค์ชีวิตของคุณคือการเยียวยาผู้อื่น คุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดให้เข้าสู่เส้นทางแห่งการเป็นนักบำบัด หรือได้รับคำแนะนำจากคนที่เคยผ่านประสบการณ์เดียวกัน การตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับหัวใจ คือการสื่อสารกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมที่จะทำตามจุดประสงค์นี้ จักรวาลจะตอบสนองโดยการจัดการทรัพยากร โอกาส และผู้คนที่สอดคล้องกับเส้นทางของคุณ มาสนับสนุนคุณในรูปแบบต่างๆ คำถามที่สามารถช่วยให้คุณค้นหาจุดประสงค์ของชีวิต ในมุมมองของโลกแห่งจิตวิญญาณ อาจชี้แนะได้ดังนี้ คุณรู้สึกเติมเต็มเมื่อคุณทำอะไร เหตุการณ์หรือความเจ็บปวดใดที่คุณเคยเผชิญและทำให้คุณเติบโต คุณอยากส่งต่ออะไรให้โลกใบนี้ ในหัวใจของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณมาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร จุดประสงค์ของชีวิตในแนวคิดของจิตวิญญาณ ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องค้นหาจากภายนอก แต่เป็นการหันกลับมาฟังเสียงภายใน หยุดนิ่งเพื่อสังเกตบทเรียนที่ชีวิตนำมา และเดินทางด้วยความรักและมีสติในทุกย่างก้าว คุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ ทุกชีวิตมีจุดประสงค์ และทุกจุดประสงค์มีคุณค่าในแบบของมันเอง ในมุมมองของกฎแรงดึงดูดและโลกแห่งจิตวิญญาณ จุดประสงค์ของชีวิต คือการเชื่อมโยงพลังงานของคุณกับพลังงานแห่งจักรวาล เพื่อสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความสุข กฎแรงดึงดูดช่วยให้คุณดึงดูดโอกาสที่เหมาะสม โลกแห่งจิตวิญญาณให้คำแนะนำเกี่ยวกับบทเรียนที่คุณต้องเรียนรู้ เมื่อคุณเข้าใจและยอมรับว่า ทุกสิ่งในชีวิตเกิดขึ้นเพื่อช่วยให้คุณบรรลุจุดประสงค์ คุณจะพบกับความสงบและพลังที่ไม่มีวันหมดในการเดินทางของชีวิต จิตวิญญาณเลือกบทบาทของตัวเองในโลกทางกายภาพ ก่อนที่จิตวิญญาณจะมาเกิดในร่างมนุษย์ เชื่อว่ามันได้เลือกบทเรียนชีวิตที่จะช่วยพัฒนาตัวเอง เช่น การฝึกฝนความรักแบบไม่มีเงื่อนไข การให้อภัย หรือการปลดปล่อยตัวเองจากความกลัว บทเรียนเหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อพาเราไปสู่จุดที่สูงขึ้นของจิตวิญญาณ ตัวอย่างเช่น หากจิตวิญญาณต้องการเรียนรู้เรื่องความมั่นคง มันอาจเลือกเกิดในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญความไม่มั่นคง เช่น การต่อสู้กับปัญหาทางการเงิน เพื่อพัฒนาความศรัทธาในความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง Life Purpose ไม่ได้เกี่ยวกับการได้มา แต่เกี่ยวกับการเป็น เมื่อคุณเชื่อมต่อกับจุดประสงค์ของคุณ พลังงานของคุณจะสอดคล้องกับจักรวาล กฎแรงดึงดูดจะทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ และคุณจะเริ่มสัมผัสกับความรู้สึกของการลื่นไหลของชีวิต Life Purpose คือแสงนำทางที่พาคุณกลับสู่แก่นแท้ของตัวเอง และเป็นหนทางสู่การเติมเต็มทั้งทางกายและทางจิตวิญญาณ การค้นหา Life Purpose เป็นการเดินทางที่งดงาม และเต็มไปด้วยความหมาย ทุกย่างก้าวของคุณคือการเติบโต และการค้นพบสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่าลืมว่า ไม่ว่าทางที่คุณเลือกจะยากหรือเรียบง่าย ทุกเส้นทางมีคุณค่า และสอนบทเรียนที่สำคัญเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้คุณและทุกคนที่กำลังค้นหาเส้นทางของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองและในจักรวาล ที่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณในทุกๆก้าว บางครั้งอาจมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกหลงทาง หรือสงสัยในตัวเอง แต่จงเชื่อมั่นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนพาคุณเข้าใกล้หัวใจที่แท้จริงของคุณมากขึ้น ทุกความยากลำบากที่คุณต้องเผชิญ คือบททดสอบที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่งขึ้น การค้นหา Life Purpose ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางแห่งการตื่นรู้ และในทุกก้าวที่คุณเดิน จงรู้ไว้ว่า คุณมีพลังมหาศาลอยู่ในตัว พลังที่พร้อมที่จะสร้างสิ่งที่งดงามให้กับโลกใบนี้ จงรักตัวเองในทุกขณะ เชื่อมั่นในแสงสว่างในใจคุณ และจงอย่ากลัวที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เพราะโลกต้องการพลังอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ขอให้พลังแห่งความรัก ความเชื่อมั่น และกำลังใจอยู่กับคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในเส้นทางนี้ คุณมีความสำคัญ คุณมีคุณค่า และคุณสมบูรณ์แบบในแบบที่คุณเป็น แล้วพบกันใหม่ในวาระที่เหมาะสม สวัสดีค่ะ